สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้นักร้องเสียงทองค่ะ กับชุดสวยนะคะ นี่ค่ะ
ครับ
ชุดสวยจาก
คุณแม่ประภาพรครับผม
คุณแม่ประภาพรนะคะ
อ้าวใครมาเอ่ยสวัสดีค่ะอ้าวนักร้องเสียงทองแหมมาแล้วเลยคะ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณยายโอ้
วันนี้มาส่งน้องคิมออมค่ะ วัน
ทำไมแต่งได้ชุดสวยจังเลยคะวันนี้
ได้ชุดสวยมาอวดคุณป้ากับคุณยาย
โอ้ สวยจังเลย
สวยจังเลยลูก โอ้ชุดนักร้องนี่นี่
วันนี้ก็มาส่งน้องคิมออมตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าถ้ามาส่งตอนเช้า
เช้า ก็จะ
ก็
ยุ่งครับผมยุ่ง
ต้องลุกมาตั้งแต่เช้านะคะก็จะ
ครับแล้วก็
ค่ะ ก็จะ
ทำงานได้ลูกทำงาน เก็บขยะแล้วก็ตัดหญ้าให้ทองคำกับแม่วันจันทร์นะครับผมก็เลยมาส่งตอนเย็นนะครับผม
สายนะคะ แล้วก็ค่ะของฝากด้วยค่ะนี่ค่ะทุกท่านค่ะ
ครับ
แต่ว่า
คุณพ่อ
น้องคิมออมกับคุณพ่อค่ะแ
เอฟชิมครับผม
โอ้
อบชิมก่อนแล้วนะคะ
ย
ครับ
ชิมของฝากคุณป้าได้ยังไงคะเนี่ย
ทุเรียน
เป็นของฝากจาก
ผู้ใหญ่ใจดีครับผมคุณอะไร
เขาเรียก
ทัศนีบอก
ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ จากศรีสะเกษนะคะดูค่ะ
โอ้น่ากินจังเลย
น่ากินจังเลย โอ้
อ๋อเป็นของใครคุณทัศนีบอก
น่ากินจังเลย
ค่ะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่ทัศนีค่ะที่ท่าน
ครับ ผม สั่งให้
สั่งให้นะคะ นี่ค่ะคิมออมกับคุณพ่อค่ะ
เอฟชิมครับอดใจไม่ไหวครับผม
น่ากินจังเลย
หนึ่งชิ้น
กล่องละ500คะแนนนะคะ
โอ้
ชิมเลยค่ะอร่อยไหมคะทุกท่านค่ะอ่ะ
ชิมเลยโอ้ชิมอ่ะ ก็ชิมมาแล้ว
โอม คุณพ่อชิมก่อนแล้วนะคะ
อร่อยครับอร่อยมากเลย
คุณป้าชิมนะคะ
อ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ อร่อยจังเลย
โอ้โห <laughs> เป็นอย่างไรบ้างครับ
แซ่บครับ
โอแซ่บครับ
แซ่บค่ะ
แซ่บแซ่บ
อร่อยมากนะคะ ไม่กลิ่นไม่ฉุนค่ะ
อร่อย อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ
ปกติคุณยายไม่เคยกินทุเรียนนะคะ แต่ตอนนี้ของโปรดเลยค่ะ
ของโปรดค่ะคุณยายคุณป้าด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อร่อยอร่อยค่ะ อร่อย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อย
ฮะ อะไรกันโอ้ดูอะไรคะนี่
มากินทุเรียน
โอ้อะไร
อิ่มกินทุเรียนด้วยมากินทุเรียน
อิ่มกับอุ่นค่ะอ่ะให้อย่างละอ่ะแบ่งด้วยลูกนิดนึงหิว
มาโอ้จานเนี่ย
อ้าวค่ะ ดูค่ะ อร่อยขนาดไหนคะ
กินเยอะนั่งอะไรจ้ะ กินไม่เป็น ไม่ไหน
โอ้ดูค่ะ
ไอ้กินได้เป็นนะ อุ่นกินเป็นอิ่มกินไม่เป็นครับ
ดู
กินเป็นแต่น้องอุ่น
ดู
อิ่มกับอุ่นนะคะ
ยาอุ่นเอเชียมัน
อร่อยอร่อย
<laughs> อุ่นจะชอบกินผลไม้ค่ะทุกท่านนะคะนี่ค่ะอุ่นเขาจะชอบกินผลไม้
คือตัวอย่าง
มะม่วงก็
มะม่วงค่ะมะม่วงแตง โอ้นี่ค่ะอาหารป่าค่ะคุณยาย
แตงกวาก็กินส้
หอย
มก็กิน
นี่เขาเรียกหอยนา
หอยนาค่ะวันนี้ก็จะมีเมนูค่ะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
เอาแกะหน่อยพ่อเปิดถุงหน่อยค่ะ
นี่ครับ หอยหน้าครับพี่น้อง นี่
เมนู
หอยนามาจาก
หอยนานะคะ
มาจากศรีสะเกษ
ที่จะกิน และซื้อ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยมาฝากด้วยนี่ คิมออม
นี่ก็มาฝากทุกคนด้วยนะคะนี่ค่ะ
ลูกครับ
คิมออมมาฝาก
เปิดดูได้ไหม
คุณยายกับคุณป้าด้วย
คุณลุงด้วยค่ะ
เปิดดูได้ไหม
<laughs>
เดี๋ยวลุงมาก่อน
ให้คุณลุงมาก่อนนะคะ
ครับ
ลุงยังไปนาอยู่
แต่ว่านี่ค่ะ พี่โอมนี่ฟินนะคะอร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
แบบหยุดไม่ได้นะคะ
พี่บอกแม่เดียว
เอาคุณ แม่ตั้งหม้อเลยค่ะ เพราะว่าต้อง รีบกลับด้วยนะคะเพราะว่าพ่อพลายกับแม่ใหญ่ เฝ้าบ้านนะคะกับบอดี้การ์ดค่ะบุญหลงกับเป๊ปซี่ ฝากคุณอาดูแลนะคะ
บุญ
กินหรอมากินบ่
ดูค่ะ
คุณป้าไปรับคุณลุงก่อนค่ะ
บุญ
อืมกิน
คิมออมนี้
ฮะ
หนึ่ง
อิ่มมากินด้วยกัน
กินกัน
เอา
อิ่มกินกัน
แบ่ง
ให้อิ่มกินด้วย
ด้วยลูก แบ่งอิ่มด้วยอร่อยขนาดไหนคะดู
หวานดิหวาน
กินมา
ดูค่ะดู
กินเลยกิน
โอ้กินสอง
โอ้ยดู
ตัวเลยครับผม
ปกติไม่กินนะคะอิ่มจะไม่กินผลไม้ค่ะ
ครับ
จะกินเฉพาะอุ่นนะคะนี่
ผมกินทุกอย่าง
แต่อุ่นนี่กินผลไม้ทุกอย่าง คนละน้อยค่ะพอมีแห้งค่ะ
ครับ หากินลูกนี้ครับนี่ หาคนกินลูกนี้ กินนี่โอ้กินเหรอ
อ่ะกินเลยลูกค่ะ เพราะว่าพี่โอมนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับจะได้เข้า ฝึก รอดอเดือนไหนลูก
ยังไม่ทดสอบเลยครับ
อ๋อแล้วโรงเรียนเขาบอกว่า
วันที่26ครับ
26 มิถุนา
ครับ
จะเปิดรับใช่ไหมลูกหรือว่ายังไง
เปิดทดสอบครับ
อ๋อเปิดทดสอบ อ๋อ พี่โอมก็จะต้อง อยู่ที่บ้านกับคุณยายนะคะแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ จะเข้า โรงเรียนรอดอแล้วนะคะ เขาเรียกอะไรคะโรงเรียนเตรียม
เตรียมทหาร
ทหารเก็บทหาร
โรงเรียนเตรียมทหาร
ครับ
ครับ
โอ้โห
อะไรโอ้ยดูโอ้ยเห็นชุดสวยของเขาแล้วนี่อิจฉ
เห็นชุดสวย
อยากได้อยากได้
าชุดสวยของเขาแล้วนี่ <laughs> อิ่มไม่เคยเห็นนะนี่
เฮ็ดยัง
อ่ะ มาแล้วค่ะพี่นุชมากิน
สวัสดีค่ะ
ทุเรียนนะคะจาก ศรีสะเกษว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ ทุกคนชิมไป หมดแล้วนะคะเหลือพี่นุชกับคุณลุง ชิมเลยค่ะคนสวย
ชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ
โอ้ต้องเปิด
ใหญ่มาก
แมสก่อนนะ
โอ้เจ
อร่อยไหม โอ้
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ
กรอบด้วย
กรอบนอกนุ่มในค่ะ ต้องขอบพระคุณนะคะคุณแม่ ทัศนีค่ะที่
นี่
ให้ทุเรียนอร่อยอร่อยมาให้ได้กินนะคะ อร่อยมากค่ะอร่อยมาก พี่โอมมองแล้วมองอีกนะคะนี่ชิ้นสุดท้ายนี่ <laughs> ชิ้นสุดท้ายมองแล้วมองอีก
พี่โอมจอง
พี่โอมจองแล้วคิมออมนี่หนึ่งลูกนี่อิ่มเลยนะคะคิมออม ค่ะก็ได้เวลา รับประทานแล้วนะคะ
ครับผม
เมนูเด็ดค่ะ
เจียวหอยครับ
หอยนา
หอย ที่น้องคิมอมไปเที่ยวมาฝาก
น้องคิมออมก็แปลงร่างแล้วนะคะเพราะว่าต้องตัดผมค่ะ ผมยาวแล้ว
มือมัดให้แล้ว
มาเด้อครับพี่ครับกินของน้ำกันครับผมแซ่บๆครับ
พอเลน
ต้มไก่น้ำ
คุณยายก็นี่ค่ะแกง
ต้มไก่ครับผม
ไก่โลนะคะ
ไก่ใส่ฟักทอง
อยากให้ แม่ควานกับควานเลนค่ะได้มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ
ครับ
แกงไก่โลค่ะ ฝีมือคุณยายอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยไม่อร่อยดูควานเลนนะคะ
เลยครับผม
คิมออมแกะได้หรือยังนั้นฮะ
มันไม่ใช่
ลองกินตับไก่
อ๋อ
กินเชียงใหม่อ๋อ อ๋อ
อะไร
อร่อยนะลูก หอยนา
เขาเรียกหอยนานะคะอร่อยมากค่ะกรอบ แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีให้ได้กินแล้วนะคะ
บ้านเราไม่มีดอก ที่บ้านเราไม่มีดอกมันดับหมดแล้ว เขาทำอ้อย อยากกินอ้อยมันเยอะหอยมันตายหมดเหลือมีแต่หอยชิลลี่ละเยอะเลยเอาไม่หมดดอก ข้าวงอกขึ้นมาก็กัดกินหมดแล้ว แต่หอยนานะหายากไม่มีหรอก หอยจูบไม่มี ตายหมด ถ้าอยากกินก็ไปซื้อที่ตลาดเขา
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะทุกวันนี้
ผัดกระปูยังหายากเลยทุกวัน
มันกระปูก็หาไม่มีแล้ว
ครับ
ดับหมดเลย
คิมออม
ครับพร้อม
นะขึ้นลูก
<laughs>
อร่อยนะมายายชิมให้ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยนะหอยนานี่กรอบด้วย
นี่ค่ะ พี่โอมกับน้องคิมออมค่ะก็ต้องอยู่กับคุณยายนะคะ ที่ว่าทำไมเด็กๆไม่ได้ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าต้องอยู่กับคุณยาย
ไปโรงเรียน
อร่อยไหม หอย
ไม่หอยดาเวียเลย
เรียบร้อยครับพี่น้อง อย่าลืมครับพี่ซี่ครับทุกคนนะครับ
คอนเลนกินเอากินเอาเลยนะคะ ไม่เรียกพ่อพ่อแม่แม่เลยนะคะ
เรียบแล้วครับ
เอาเรียกแล้ว ส่วนพี่โอมนี่อร่อยค่ะ อร่อยไหมลูก
เสียครับ
แซ่บค่ะแซ่บอย่างเดียวเลยค่ะพี่โอม
อร่อยอร่อย น้ำพริกอีสาน
น้ำพริกนี้
พริกหอย
ตำใส่ข่านะคะอะไรคะโอ้ไม่เป็นไรค่ะลูกเดี๋ยวแม่กินทีหลังได้
ขาอ่อน
โอ้ จะ
ตำใส่ขาแล้วก็บีบมะนาว
อามสิโอ้โห
อร่อย
กำแพงข้างหน้าก็ยังไม่มีนะคะ กำแพงข้างหน้ารู้สึกว่าจะเกิดช้าค่ะ โอ้โหเสียงพี่โอมกินนี่ <laughs> ตากล้องเริ่มหิวแล้วนะคะ สูงเท่าไหร่แล้วลูกเพิ่มขึ้นไหมความสูง
ไม่รู้ครับไม่ได้วัด
โอ้ไม่ได้วัดนะคะ
ไม่ได้วัดเลย
สูงขึ้นแห้งเยอะ
น่าจะ176ได้ไหม
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าสูงจะเท่าคุณพ่อแล้วค่ะน้องโอม คุณพ่อก็180
ครับ
พี่โอมนี้เต็มที่ก็น่าจะ180นะคะ ส่วนน้องคิมออมก็
ร้อยค่ะ
จะ โอ้130คิมออมก็จะสูงอยู่นะคะก็จะได้คุณพ่ออะไรคะ
แม่
อุ่นอุ่นออกไปก่อนอุ่น
ยิ้ม
ยิ้ม
แม่
ดูอิ่มอุ่นออกไปก่อนเลยออกไปรอข้างนอกไปไป ไปออกไปรอข้างนอก
เออเยอะ
เข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้วป้า ดูค่ะ
ไม่มองได้แล้ว
ถ้าบุญหลงมานี่โอ้ วุ่นวายกว่านี้นะคะโอ้ ป้าอิ่มออกรอข้างนอกก่อนรอข้างนอกก่อน รอข้างนอกก่อนนี่ ถ้าบุญหลงมานี่โอ้ อะไรอะไร
มึงเมาเยอะเลยเด้อ
<laughs> อะไรนี่อะไรนี่ อะไรโตแล้วนะคะอิ่มกับอุ่น โอ้ไม่ยอมเลยค่ะไม่ยอมเลย
ไป
ไปอยู่ข้างนอกก่อน
ไปไป ไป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  ไป
<laughs> อ่ะ
ไปเองบาบา
ค่ะก็แม่ควานก็จะขอ อนุญาตนะคะขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะคะกินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวควานเลนจะกินหมดก่อน
หากี่ตัวหมดก่อนดิหอยจะกินหมดก่อนดิ
อ่ะ คิมอ้อมคะฝากช่องหน่อยค่ะ
กินหอย
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับคลิปต่างๆไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ